กราบนมัสการองค์หลวงพ่อเพียร ที่เคารพอย่างสูงนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็ได้พาทุกท่านนะครับ มาอยู่ที่เบื้องหน้าขององค์หลวงพ่อเพียรที่เป็นเกจิอาจารย์ที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ซึ่งประดิษฐานณที่ณที่วัดถนนหัก นะครับ ตำบลถนนหักอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์แห่งนี้นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่หกแล้วนะครับ อยู่อีกวันเดียวก็วันที่จะ ปิดทองหลวงพ่อเพียรที่องค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ อย่าลืมนะครับวันที่แปดมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่เองครับจะมาถึงแล้วนะครับ ก็จะมีงานปิดทององค์หลวงพ่อเพียรอันศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับ วันนี้ผมเองได้มีโอกาสมา พึ่งบุญบารมีนะครับขององค์หลวงพ่อเพียรซึ่งเป็นเกจิอาจารย์ดังนะครับ ยุคก่อนๆองค์หลวงพ่อคูณเสียอีกนะครับ ดังนั้นนะครับ ผมจึงมีโอกาสได้มาบอกกล่าวเล่าแจ้งให้กับท่านผู้ชมอยู่ขณะนี้ครับ ได้มีโอกาสได้รู้ได้เห็นและมาร่วมงานสักการะบูชาองค์หลวงพ่อเพียรที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ อย่าลืมนะครับ วันที่แปดมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ครับ ขอเชิญชวนมาปิดทองสักการะองค์หลวงพ่อเพียรโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ สวัสดีครับ